อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ลีโอจะพาน้องพลอยมาทำกิจกรรมช่วงปิดเทอม วันนี้พี่โอจะพาน้องพลอยมาทำโมบายกระดาษกัน
เริ่ม
อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็คือ กระดาษสีที่ตัดเป็นวงกลมแล้วนี่ ก็คือเลือกสีได้ตามใจชอบเลย
ในของน้องพลอยมีอะไรมั่งอื
นี่มีเหมือนกันเลย
ม
แล้วก็อย่างที่สอง
เรียบร้อย
นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวส่วนด้านในเป็นแกนกลางของโมบายของเรา
ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
แต่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
คะน้องพลอยพร้อมไหมคะ ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนแกน ใช้เป็นกระดาษแข็งนะ
ใช้เป็นกระดาษแข็ง
อันนี้ใช้เป็นกระดาษแข็ง
นี่ กว้าง สิบสี่ เซน
สิบสี่คูณยี่สิบ
สิบ
สองเซน
สอง
อ่าได้อ่า
ส่วนอันนี้เป็นตัวที่มันจะพลิ้ว
เป็นตัวห้อยโมบายด้านล่าง่เนาะ
ๆใช กว้าง ห้า เซน
ค่ะ
ยาว ยี่สิบห้า เซน
อ่า อันนี้ใช้กระดาษอ่อนนะ
เป็นกระดาษอ่อน
สีแบบอ่อน
อย่า ขั้นตอนแรก
อืม
เราจะนำกระดาษสีที่เราตัดเป็นวงกลมเนี่ย เราจะเอามานำมาพับครึ่ง
พับครึ่งค่ะ
เราจะเริ่มพับครึ่งเลย
อ่ะน้องพลอยพับครึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพับครึ่งแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็วางไว้
พับเป็นครึ่งวงกลมเนาะ
เป็นครึ่งวงกลม พับเป็นครึ่งวงกลมเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะนำกระดาษสีแดงมา น้องพลอยวางก่อน ใช้กระดาษสีแดง แล้วก็กาว โดยเราจะทากาว ตรงนี้
จะเป็นตรงนี้
เราจะเลือกมาหนึ่งสี
อาจจะสี
ทากาวตรงนี้ก่อน ตรงกลาง เราก็จะวางน้ำไม่อยู่กึ่งกลาง ก็จะวางกระดาษไว้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะ ต่อมาเราก็จะวางอย่างนี้เลย นี้ เราระหว่างแผ่นเนี่ยเราก็จะติดกาวเอาไว้ อย่างนี้ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดเลย ตอนนี้นะครับเราจะนำกระดาษสีเหลืองนะครับที่เราตัดไว้นะครับ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัดให้มันเป็นให้มันพลิ้วๆตัดแบบนี้
พี่โอวางลงกับนี่ก็ได้ เออ แบบมันเป็นริ้วๆใช่ไหม
ใช่
ยิ่งเป็นริ้วเล็กน่าจะยิ่งสวยนะพี่โอนะ ตัดจนสุดแผ่นเลยใช่ไหม
ใช่ตัดจนสุดแผ่น
อ้าว
อ่ะนะครับนี่เราตัดเป็นริ้วๆเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูตรงก้นนะครับก้นของตัวโมบายเรา
อ่ะ ตัดได้แล้วทำยังไงต่อคะ
เราก็จะนำมาครอบอย่างนี้
อ่าอันนั้นทางนี้ที่ทางก้นมันใช่ไหม
ทางก้นมัน
อ่า
ก็จะนำมาครอบ
แล้วพี่โอมีเชือกร้อยห้อยหรือยังเนี่ย
เราก็จะใช้ แม็ก
อ่าแม็กติดไปเลยใช่ไหม ใช้กาวได้ปะล่ะ
กาวก็ได้
แม็กก็ได้ใช่ไหม
อัดแม็กก็ได้ ใช้สกอตเทป ติดก็ได้
แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ
แล้วแต่นะครับเราจะมาร้อยเชือกนะครับแล้วก็เจาะรู
อืม
อันนี้เราก็จะมาเชือก ก็จะเป็น ก็จะมัดง่าย ก็ ก็จะร้อยไปอีกข้างหนึ่ง
กินกล้วยไหมล่ะพลอย นมกินหรือยัง นมสักกล่องเดี๋ยวออกไปปลูกต้นไม้
กินแล้วนี่ กินแล้ว กินแล้วกล่องหนึ่ง
อืม อ่า
อ่าก็ยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง
นี่นะครับ เราก็ เสร็จแล้ว
อื
สำหรับ
ม แล้วนำไปห้อยตกแต่งได้เลยใช่ไหม
โมบายของเรา เอาไปห้อยตกแต่งได
อ๋อ
้
นี่เวลาโดนลมพัดมันก็จะหมุนไปมานั่นใช่ไหม
ใช่ อืม
พี่ดีโอลองนำตรงพัดลมดูสิ